สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดทุกท่านปังอีกแล้วนะครับ หลังจากที่กระแสบอสบิ๊กเนี่ยแรงจริงๆนะครับพี่น้องนะครับ ตามโซเชียลต่างๆนะครับ ไปเล่นคอนเสิร์ตไสก็มี เอฟ ซี แห่ไปเบิงเต็มเลยพี่น้อง แล้วก็คิวงานเนี่ย คิวงานปีปีหน้าครับฤดูกาลหน้าเนี่ยทะลุเข้าไปอ่า เกือบ สี่ร้อย คิวงานเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ โอ้ยดังอีหลีครับพี่น้อง ล่าสุดสปอนเซอร์น้ำดื่มระดับประเทศนะครับ ติดต่อบอสบิ๊กเนี่ยได้เป็นอ่าสปอนเซอร์แล้วก็โฆษณาพร้อมกับพี่น้องนะครับ เราก็ไลฟ์สดบางช่วงบางตอนบอกข่าวดีแบบซี่นะครับ แล้วก็จะเซ็นสัญญาอ่าช่วงปลายเดือนนี้นะครับ ในส่วนของพรีเซนเตอร์น้ำดื่มชื่อดังนะครับพี่น้องนะครับ โอ้ยเพจข่าวต่างๆ เพิ่นก็เอาไปลงนะครับ จังเพจสายใยแห่งรักนะครับ เพิ่นก็ได้พาดหัวแบบซี่นะครับ บอกว่าปาดนะครับพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ของบอสบิ๊กเข้าอีกแล้วพี่น้อง ว้าวปังมากแล้วปังอีก ปังสุดๆ แล้วก็ปังต่อไปครับคนเก่งนะครับเพิ่นก็โพสต์มาแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ บางคนก็บอกว่าสู้ๆนะคะ ดูโตเกียวทุกวันเลยนะครับ บางคนก็บอกว่าเลิศพร้อมติดตามตลอดไปปาดพี่น้องนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็บอกว่าเอาไปเลยล้านไลค์นะครับ ส่วน เอฟ ซี ท่านนี้ก็บอกว่าสุดยอดเลยนะครับ บางคนก็บอกว่าปังมากพ่อนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าขอให้ลูกเฮงๆปังๆนะคะ บางท่านก็บอกยินดีด้วยผู้บริหารคนเก่งนะครับ ส่วน เอฟ ซี อีกคนนึงก็บอกว่ารักนะนะครับ บางท่านก็บอกว่าปังสุดๆปาดมีถ้าแต่ เอฟ ซี แห่เข้าไปยินดีครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องเป็นข่าวดีอีกแล้วนะครับ ในส่วนของโตเกียวมิวสิกอ่าสปอนเซอร์เข้ามานะครับก็จะได้เงินมาบริหารในส่วนของวงอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าสปอนเซอร์เนี่ยเพิ่นอาจจะเซ็นสัญญากันเต็มฤดูกาลหรือว่า หก เดือน สาม เดือนก็แล้วแต่ในส่วนของข้อตกลงนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ต้องเบิ่งว่าบอสบิ๊กเนี่ยจะเซ็นสัญญายาวเลยหรือไม่หรือว่าอย่างไรนะครับ ในส่วนของพรีเซนเตอร์น้ำดื่มครับ โอ้ย เอฟ ซี อะฟ้าวกินน้ำเด้อแต่ว่าน้ำหยังยี่ห้อหยังเนี่ยเรายังบ่ได้เปิดเผยครับพี่น้องต้องรออีกหน่อยนึงให้เราเปิดเผยเซ็นสัญญาก่อนเด้อนะครับจั่งค่อยสิออกมาอ่าเว้าได้กับพี่น้องนะครับ แต่ว่าตอนนี้ปังสุดๆนะครับ ได้ยินว่ามีหลายโตนะโฆษณานะครับ แล้วก็พรีเซนเตอร์เข้ามาให้โฆษณาเนี่ยอีกเยอะนะครับ ต้องรอติดตามกันต่อไปครับพี่น้องนะครับหนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารดีๆมาบอกพี่บอกน้องทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ